วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือ plant-based food อะไรพวกนี้ ดีต่อร่างกาย ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมจริงหรือเปล่านะครับ ปกติ plant-based food เป็นวิธีการรับประทานที่นับว่าเป็นเทรนด์ใหม่ในช่วง สามสิบสามสี่ ปีที่ผ่านมา นอกจากดีต่อร่างกายแล้วยังไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะครับ การรับประทานอาหารเน้นพืชเป็นหลัก รวมไปถึงการรับประทานเนื้อที่ผลิตจากพืชโดยดัดแปลงให้มีรสชาติ เนื้อสัมผัสสีกลิ่นและรูปลักษณ์ใกล้เคียงกับเนื้อสัตว์จริงๆอะไรพวกนี้ ครบถ้วนนะครับ แล้วทำไมเราจะต้องรับประทานเนื้อที่ผลิตมาจากพืช นอกจากการทำฟาร์มปศุสัตว์จะผลิตก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้โลกร้อนขึ้น แต่กระบวนการผลิต plant-based สามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เห็นหรือยังว่ามันช่วยลดก๊าซเรือนกระจกได้เยอะ ถ้าเราหันมารับประทาน plant-based แล้วก็อาหาร plant-based มีดีต่อสุขภาพอย่างไรล่ะ ช่วยลดความเสี่ยงโรคไม่ติดไม่ติดต่อเรื้อรังได้แก่โรคหัวใจโรคหลอดเลือดอะไรพวกนี้ โรคเบาหวานชนิดที่สองและโรคอ้วนได้ เพราะอาหารเน้นพืชมีใยอาหารสูงมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยต้านการอักเสบด้วย แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งลำไส้จากการรับประทานเนื้อสัตว์แปรรูป เช่นเบคอนไส้กรอกแฮม ดังนั้นการหันมาเลือกอาหารเน้นพืชรวมถึงเนื้อสัตว์สีขาวเช่นไก่ปลาจะช่วยในเรื่องดังกล่าวได้นะครับ แล้วก็ช่วยคุมระดับน้ำตาลในเลือดด้วยนะครับ เช่นคาร์โบไฮเดรตที่พบในผักผลไม้ส่วนใหญ่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะครับ ใช้เวลาย่อยนานและทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นช้ากว่าคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวในอาหารบางประเทศเช่นน้ำตาลแป้งและน้ำอัดลมอะไรพวกนี้นะครับ อีกประการก็คือ plant-based ทำให้อิ่มนาน แม้อาหารจากพืชจะมีแคลอรี่ต่ำแต่อาหารกลุ่มธัญพืชไม่ขัดสีและพืชตระกูลถั่วจะอุดมไปด้วยใยอาหาร ช่วยให้อิ่มนานแล้วก็ยังช่วยควบคุมน้ำหนักไปในตัวด้วยนะครับ จึงอยากเชิญชวนทุกคนมารู้จักและลองรับประทานอาหารประเภท plant-based มาใช้ชีวิตแบบรักสุขภาพไปพร้อมๆกับรักโลกไปด้วยกันนะครับ มีประโยชน์มาก เพราะฉะนั้นหันมารับประทานพืชซะ ดีกว่ารับประทานเนื้อสัตว์เยอะ ซึ่งมันทำลายสภาพแวดล้อมโลก แล้วก็ทำให้ก๊าซเรือนกระจกในโลกใบนี้ออกมามาก แล้วก็ทำให้โลกร้อนมากขึ้นไปอีกนะครับ ดังเป็นอยู่ทุกวันนี้แล้ว อุณหภูมิของโลกสูงที่สุด เดือดที่สุด ตั้งแต่มีโลกใบนี้มาในในปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหันมารับประทานอาหารที่เป็นพืชให้มากๆไว้นะครับ แล้วก็มันมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย ช่วยป้องกันหลายๆโรคนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ